อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาสุ่ม skin อีกแล้วค่ะ borabora ไม่พลาดแน่นอนกับ Tel'Annas Dimension Breaker นั่นเองเฮ้ยจิตใจร่ำร้องค่ะทุกคน ทนไม่ไหวต้องมาเปิดในวันสุดท้ายของกิจกรรมเลย จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเลย โอเค เราก็มีคูปองเริ่มต้นอยู่ที่ 5,117 คูปองนะทุกคน จะใช้เท่าไหร่กันนะ ไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ ก็กิจกรรมนะ เราเลือกของไว้แล้วค่ะ อันนี้เราก็กดสุ่มกันได้เลยเนาะ ไปเลย 5 โลไปเลยจ้ะ ต้องกดแล้วแหละทุกคน กดไปเลยไม่ต้องแสดง เฮือ เกลือจริงด้วย ไม่ไหวจริงๆ อันนี้จะได้อะไรอ่ะ กดไปอีกดีไหม กี่โลอ่ะ 4 โล 5 โลดีกว่าทุกคน จัดไป นั่นไง เกลือจริงๆด้วยทุกคน ของมันจะเกลือนะคะทุกคน วันนี้เราจะโดนเหมากระดานไหมอะทุกคน มันคงไม่เหมาหรอกมั้ง ดวงคงไม่ได้เจ๊งขนาดนั้นหรอกเนาะ อันนี้ก็ซ้ายบ้างขวาบ้าง เฮือ <laughs> ไม่ไหวอะ โอ้โห อย่าเหมาเลยนะทุกคน ก็คือถ้าหมดกระดานนะคะ มันจะใช้อยู่ที่ 2,991 คูปอง อันนี้คือเราคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้ว อย่าเหมาเลยนะ ขอร้อง ขอให้แบบดวงดีแบบชาวบ้านเขา บังดิเป้า อย่าเหมาเลยนะ นั่นไง ไม่นะ ฉันกรี๊ดนะ ไม่นะ ได้ปะ <sighs> ไม่ได้ ของรางวัลนี่คือเกือบครบแล้วนะทุกคน ขาดน้องเทลอย่างเดียว ไม่นะ ทีละอันแม่งเลยทุกคน ไม่ได้ เย้ ได้แล้ว โอ้โห ใช้ไป 2,343 คูปองนะทุกคน มารับชุดให้ชื่นใจกันหน่อย เย้ ได้แล้ว skin ใหม่เทวนาถ สวยมากๆเลยจ้า เอ้ย ได้กรอบโปรไฟล์มาด้วย ไปดูเอฟเฟกต์กันหน่อยทุกคน
しても一番だったわ。
อันนี้ท่าแรกนะ
簡単すぎ。
เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้คือธรรมดา อันนี้ท่าหนึ่งทุกคน <laughs> น้องผมทองด้วย สังเกตไหม น่ารักที่สุดเลย เทลของแม่ ลูกเทลของแม่ โอ้โห อันติ อลังการงานสร้าง อื้อหือน่ารักมากๆเลยทุกคน วาร์ปกลับบ้านจะเป็นยังไงอะ โอ้โห แดนเซอร์ด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลยทุกคน
こんにちは。
ชอบมากๆเลย
私は学院弓道部のテルアナース。
คุ้มค่าแล้วแหละทุกคน
趣味は弓道よ。
จบคลิปเท่านี้จ้า ไปก่อน บ๊ายบาย